ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
World Camera กันเองทุกเรื่องกล้องและการถ่ายภาพ
มากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงของ Stop Loss กันนะคะดัชนีตลาดหุ้นไทยในช่วงภาคเช้านี้ rebound ขึ้นมาหลังจากที่เมื่อวานนี้ติดลบลงไปค่อนข้างจะหนักนะคะเช้านี้เรา rebound ขึ้นมาในช่วงเปิดตลาดประมาณ 7 จุดค่ะตอนนี้ดัชนีนะคะยังคง ไม่สามารถที่จะยืนเหนือ 1,500 ได้นะคะเราขึ้นมาที่ระดับ 1,476 จุดนะคะเดี๋ยวเราจะไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนวันนี้ไปพร้อมๆกันนะคะหลังจากที่เซ็ตหลุด 1,500 ลงมาค่ะพูดคุยกันกับท่านกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยคุณเผดิมภพ สงเคราะห์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะดัชนีหุ้นไทยลงมาแรงเลยนะคะแล้วก็เริ่มมี rebound ระหว่างทางบ้างมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยมองยังไงคะโอกาสการลงกับการขึ้นฝั่งไหนจะมากกว่ากันคะ
ครับผมก็สถานการณ์ตั้งแต่ 3-4 เดือนที่ผ่านมานะครับเห็นได้ว่าในช่วงนี้นะครับเคลื่อนไหวของหุ้นนะครับจะเทรดแบบแกว่งตัวนะครับก็คือว่าวันไหนถ้ามีข่าวดีเข้ามานะครับตลาดหุ้นไทยมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะมี take profit ที่ดี นะครับในทางกลับกันพอเวลาหุ้นขาลงนะครับมีข่าวร้ายนะครับก็มีการเกิด technical rebound นะครับแสดงว่าจุดเรื่องของ valuation จะสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจะสังเกตว่าในช่วงของตอนที่ index ขึ้นไป 1,500 เกือบ20 จุด แล้วมีการปรับลงนั้นก็คงมีความกังวลหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์นะครับชนะการเลือกตั้งนะครับทุกคนก็มองดูว่าเศรษฐกิจของอเมริกาจะมีการฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับดอกเบี้ยอาจจะมีการปรับตัวได้เร็วขึ้นนะครับส่งผลต่อดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นไปนะครับจะมีความกังวลว่า ตัว fund flow นะครับที่เดินไหลออกจาก ตลาดพัฒนาแล้วนะครับไปสู่ emerging market หรือตลาดที่เกิดใหม่แต่ตอนนี้อาจจะกลับจากเกิดใหม่ไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับทำให้กระแสของฟันโฟนั้นเลยเกิดแรงขายออกมาแต่เราเชื่อว่าในช่วงของจากนี้ไปนะครับแรงขายต่างประเทศเนี่ยน่าจะน้อยลงนะครับเพราะว่าเรามองดูภาพของ
ค่ะ
index ที่เราประเมินไว้คือ PE 14 เท่าคือ 1450 เนี่ยผมคิดว่าจังหวะนั้นครับเป็นจังหวะที่นักลงทุนต่างประเทศนั้นน่าจะชะลอการขายนะครับรวมไปถึงตัวเงินบาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับก็วิ่งแตะใกล้ๆ 35.5 นะซึ่งเป็นจุดที่เราเคยมองตั้งแต่ช่วงของกลางปีนี้นะครับงั้นเลยมองภาพว่าโอกาสในการเกิด rebound เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ครับ
ค่ะโดยมีกรอบดัชนีอยู่ที่ระดับไหนบ้างคะ
ครับผมประเด็นในเรื่องของตัวแนวรับนะครับผมให้ไว้ PE คือ 14 เท่านะครับจะอยู่ที่ประมาณแถวๆ 1,440 จุดนะครับแล้วก็ในประเด็นเรื่องของแรงขายต่างประเทศนะครับเรามีการคำนวณว่าช่วงของตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงเดือนกันยายนเนี่ยต่างประเทศนะครับซื้อสุทธิหุ้นไทยไปประมาณ 130,000 ล้านบาทนะครับแล้วตั้งแต่ช่วงของตุลาพฤศจิกานะครับก็มีการขายสุทธิไปประมาณสัก 30,000 กว่าล้านบาทนะครับเราก็ประมาณการนะครับว่าช่วงของตัว ทั้งปีนะครับที่เขาซื้อไปเนี่ย130,000 ล้านเนี่ยโอกาสในการขายก็ 65,000 ล้านนะครับมัน65,000 ล้านเนี่ยตอนนี้ก็ยังเหลือการขายประมาณสัก 20-30,000 ล้านบาทนะครับซึ่งเราคำนวณแล้วว่า index ที่ต่างชาติจะขายแล้วที่ควรจะเป็นนะครับจะอยู่ที่ 1450 นะครับก็แสดงว่าณตอนนี้ในเรื่องของ fundamental ทั้งในเรื่องของตัว fund flow นะครับเราเชื่อว่า 1450 เนี่ยจะเป็นจุดที่น่าสนใจในการลงทุนนะแต่ว่าแนวต้านนะครับก็คงไม่เกินแถว 1,485 จุดนะครับซึ่งตรงกับเส้นค่าเฉลี่ย 75 วัน แล้วก็ 1494 นะครับซึ่งตรงกับเส้นค่าเฉลี่ย 25 วันครับ
ค่ะ กลยุทธ์สามารถที่จะเลือกลงทุนในช่วงไตรมาสสุดท้ายนี้กลุ่มไหนโดดเด่นคะ
ครับผมคือถ้ามีโอกาสในการปรับลงมาที่ 1450 นะครับหรือ 1460 ลงมาเนี่ยผมคิดว่าหุ้นที่ clearing สูงๆนะครับที่ผ่านมาแล้วมีการปรับลงค่อนข้างเยอะนะครับแต่ในเรื่องเหตุผลในเรื่องของตัวเศรษฐกิจที่ชะลอตัวนิดๆนะครับนั่นคือกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับแต่ปัจจุบันนั้นการเทรดของหุ้นกลุ่มแบงก์เนี่ยมีการเทรดอยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยค่อนข้างเยอะนะครับทั้ง Price per book ทั้ง PE ratio นะครับเราก็มองว่าถ้าจะเล่น gap ในประเด็นเรื่องของการเกิด rebound ของหุ้นนะครับและมีความผันผวนค่อนข้างมากเนี่ยเราชอบหุ้นของแบงก์ก็คือ SCB และก็ BBL นะครับส่วนกลุ่มที่2นะครับเป็นกลุ่มที่เราคิดว่าการเติบโตของกำไรในไตรมาสที่ 3 ที่เติบโตแล้วออกมาดีเกินคาดนะครับโอกาสในการปรับประมาณการของกำไรน่าจะเกิดขึ้นเราโฟกัสไปที่กลุ่ม commerce นะครับซึ่งเราชอบหุ้นของ Beauty แล้วก็ BJC ส่วนกลุ่มสุดท้ายนะครับถ้านักลงทุนที่ยังมองว่าความผันผวนของหุ้นยังไทยยังเกิดขึ้นอยู่และจะดักกับประเด็นเรื่องของเงินปันผลในช่วงของต้นปีหน้านะครับก็คือเป็นการประกาศจ่ายของปีนี้เราก็ต้องไปหาหุ้นที่ปันผลดีๆนะครับแล้วก็มีภาพของธุรกิจที่ไม่เหวี่ยงมากนักก็คือ downside จำกัดเนี่ยผมชอบหุ้นของ SPCG แล้วก็ตัว InTouch นะครับซึ่งมีผลตอบแทนมากกว่า 6% ขึ้นไปนะครับนี่ก็คือว่าคงต้องเลือกว่าท่านชอบแบบไหนถ้าเหวี่ยงมากๆก็ไปที่กลุ่มแบงก์ถ้าเป็นหุ้นที่เรียกว่ากำไรยังโตอยู่ก็คือกลุ่มพาณิชย์นะครับส่วนกลุ่มที่ safe หน่อยก็เป็นกลุ่มของกลุ่มเงินหุ้นปันผลครับ
ค่ะ ก็โดยจะแนะนำเป็นตัวของ InTouch นะคะ ส่วนเรื่องของกลุ่มสื่อสารที่มีข่าวอุตลุดอยู่ตอนนี้นะคะ คุณเผดิมภพมีมุมมองยังไงคะ
ครับผมกลุ่มสื่อสารในขณะนี้นะครับเรามีมองว่าเป็นมุมมองของเรื่องของการเก็งกำไรมากกว่านะครับเพราะว่าหลังจากที่การประมูล 4G ไปเกิดเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้การแข่งขันนั้นสูงขึ้นนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นตามลำดับนะครับแต่ว่ารายได้กลับไม่ได้เพิ่มขึ้นมากมายนักนะครับนั้นภาพการเติบโตของหุ้นในขณะนี้ถ้าเป็นของ fundamental เนี่ยเราคิดว่ากลุ่ม ICT จะเป็นกลุ่มที่การเติบโตไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นการโฟกัสของหุ้นในกลุ่ม ICT เนี่ยจะวิ่งไปที่ตัวเงินปันผลซึ่งเราชอบหุ้นของ Advance นะครับแล้วก็แบบเป็นหุ้นที่เรียกว่าปันผลดีนะครับเข้าไปอีกก็คือหุ้นของ InTouch นะครับส่วนการเก็งกำไรในช่วงนี้จะสังเกตว่ามีข่าวต่างๆนานาผมคิดว่าเป็นมุมเรื่องของการเก็งกำไรมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นการเก็งกำไรนะครับความผันผวนก็อาจจะสูงนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณประเดิมภพสงเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยกำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้กับเรานะคะ มอง downside ที่มีการคาบเกี่ยวกับตัวของปัจจัยพื้นฐานของเซ็ตแล้วก็ PE นะคะ โดยให้แนวรับของเซ็ตไว้เบื้องต้นอยู่ที่ระดับ 1,450 จุดค่ะยังคงเลือกลงทุนได้หลายอุตสาหกรรมเป็นรายตัวนะคะก็แนะนำกันไปหลากหลายตัวค่ะในขณะที่ตลาดหุ้นของบ้านเราในนาทีนี้นะคะยังคงทรงตัวอยู่ในแดนบวกค่ะเราอยู่ที่ระดับ 1,475.81 จุดนะคะบวกขึ้นมา 6 จุดค่ะในขณะที่ตลาดหุ้นในฝั่งของต่างประเทศเมื่อคืนนี้ฝั่งของสหรัฐนะคะก็มีดาวโจนส์บวกขึ้นมา 21 จุดนะคะแต่ว่าฝั่งของยุโรปเองบวกกันหลายตลาดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นฟุตซี่ ดัชเยอรมนีแล้วก็ CAC 40 ค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวจากห้องค้าค่ะ ช่วงของการทยอยประกาศงบในไตรมาสที่ 3 ได้เสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่ามีหลายบริษัทที่อาจจะมีการส่งงบการเงินไม่ทันนะคะแล้วก็ทำให้เกิดการขึ้นเครื่องหมาย SP ค่ะซึ่งมีเครือของ Nation ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นบริษัทแม่ NMG NBC และก็นายซึ่งเป็นบริษัทลูกนะคะวันนี้ขึ้นเครื่องหมาย SP ค่ะซึ่งล่าสุดนะคะทางด้านของบริษัท Nation Multimedia Group ก็ได้มีการชี้แจงนะคะถึงกรณีที่ถูกแขวนเครื่องหมาย SP ในวันนี้นะคะหุ้นไม่สามารถที่จะซื้อขายได้ค่ะสาเหตุมาจากผู้ตรวจบัญชีของบริษัทไม่แสดงความคิดเห็นต่องบการเงินของบริษัทสำหรับงวด 3 เดือนแล้วก็ 9 เดือนที่สิ้นสุดในไตรมาส 3 30 กันยายน 2559 นะคะซึ่งการไม่แสดงความเห็นต่องบการเงินของผู้ตรวจบัญชีเนี่ยไม่ได้มีสาเหตุมาจากความไม่ครบถ้วนไม่ถูกต้องหรือการจัดทำข้อมูลทางการเงินของบริษัทแต่อย่างใดนะคะแต่สาเหตุที่แท้จริงค่ะมาจากข้อจำกัดขอบเขตของสถานการณ์โดยปัจจุบันค่ะเพราะว่างบการเงินที่ไม่ถูกลงนามรับรองจากผู้บริหารของบริษัทเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าในช่วงที่ผ่านมาทางบริษัทนั้นไม่มีผู้บริหารที่มีอำนาจรับรองลงนามนะคะหลังจากที่ทางกรต.นั้นได้มีการสั่งแขวนผู้บริหารทั้ง8 ท่านนะคะที่เป็นกรรมการอยู่แล้วก็ทาง NMG ได้มีการจัดประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะแล้วก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็แจ้งกับทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้วด้วยแต่ว่าในวันที่ประชุมกันนั้นมีผู้คัดค้านยื่นจดทะเบียนกรรมการของบริษัทต่อในทะเบียนบริษัทมหาชนกระทรวงพาณิชย์นะคะก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยทางบริษัทไม่สามารถที่จะจัดส่งเอกสารลงรับรองโดยกรรมการผู้มีอำนาจลงนามได้นะคะสำหรับงบการเงินในไตรมาส 3 แล้วก็งวด 9 เดือนของบริษัท Nation Broadcasting Corporation จำกัดมหาชนและบริษัท Nation International Entertainment นะคะคือ NBC และ Nine ก็ไม่มีการแสดงความเห็นของผู้ตรวจบัญชีเช่นกันนะคะเพราะว่าไม่มีคณะกรรมการที่มีอำนาจลงนามค่ะแต่ว่าตอนนี้เองทางเครือของ Nation Group ได้มีการทำหนังสือชี้แจงปัญหานี้ต่อตลาดหลักทรัพย์แล้วนะคะแล้วก็ทางตลาดหลักทรัพย์รอการพิจารณาการอนุมัติจากสำนักงานกลต.ค่ะว่างบการเงินที่ถูกจำกัดขอบเขตโดยสถานการณ์นี้ กลต.จะอนุมัติหรือไม่นะคะหากอนุมัติปุ๊บเนี่ยทางตลาดหลักทรัพย์จะมีการปลดเครื่องหมาย SP ทันทีแล้วก็มีการขึ้นเครื่องหมาย NP แทนเพื่อให้นักลงทุนได้ทราบจนกว่าทางเครือเนชั่นกรุ๊ปจะมีกรรมการใหม่ที่ครบถ้วนแล้วก็มีการรับรองถูกต้องนะคะก็จะมีการปลดเครื่องหมาย NP ค่ะสำหรับความคืบหน้าของการจดทะเบียนกรรมการหลังจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นได้มีมติแล้วนะคะทางเนชั่นกรุ๊ปได้มีการทำจดหมายชี้แจง ต่อนะคะไปยังนายทะเบียนบริษัทมหาชนของกระทรวงพาณิชย์เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาของกระทรวงค่ะก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาสักประมาณ15วันนะคะถึงจะสามารถดำเนินการได้ถ้าหากว่าทางกระทรวงพาณิชย์มีการ ลงนามเรียบร้อยนะคะก็จะสามารถดำเนินการธุรกรรมต่างๆได้อย่างถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นผู้ถือหุ้นในเครือของเนชั่นก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะการที่ไม่ได้มีการลงนามในส่วนของงบนั้นไม่ได้มีความ เดือดร้อนมาจากเรื่องของงบการเงินแต่อย่างใดค่ะก็ต้องรอติดตามการปลดล็อกแล้วก็ความคืบหน้าในเร็วๆนี้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามห้องข่าวธุรกิจกันต่อค่ะ